เดี๋ยวกูต้องกดจอยย้ำๆไม่งั้นมันกดเข้าไม่ได้อะ
พวกเราคือฝูงซอมบี้เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะหมู่บ้านนินจาเลย
กำลังจะ
เป็นอะไร เป็นอะไร
ใช่คือกูโดนหลายครั้งแล้วไงกูถึงกูจะรู้ว่ากูแต่กูรู้ว่ากูจะโดนนั่นแหละกูยังตกใจเลย
เฮ้ motherfucker
ไปเป็นคู่ไหมไปตามหาผีเป็นคู่อะ
เอ้า
อีไปได้ที่มึงนะ
ผีผีมันอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอไปแล้วเหรอนี่ไงยังอยู่เลย
เอากูไม่อยู่กับกูอยู่กับลุงกลุ่มกูไม่แยกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ผีมาโกโก้กลัว
คือยังไงนี่ตอนเนี้ยต้อง
อืม ไอ้มองไม่เห็นเลยน่ะมองไม่เห็นเลยน่ะ
เป็นเอจีไว้นะ
อย่างนี้
ตามสุดเหรอ
เออว่ะไอ้เหี้ย
ใช่
สว่างชิบหายเลย
มันจะเห็น มันจะเห็นเป็นเงาไกลๆอ่ะ
ผีผีมา ไอเดือนมา
ห้องเตยห้องเตย ห้องเตย
เดี๋ยวกูกัดแกว่งดาบด้วยความบ้า
กูรอด
อ่ะมันกลับมาแล้วหรือมันกลับมาหรือมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
ไปแล้วนะโอ๊ย
ตายชีวิต
พ่อมเลย พ่อมเหอะเฮียแล้วเฮียแล้ว
ทำไมมันอยู่ตั้งไกลทำไมโดนวะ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 
รอด
ไปแล้วเด้อ
เร็วมาเร็วมาเร็วพี่เนี่ย
เอาผีเสื้อไปเปิดประตูฟ้าบ้านญี่ปุ่น
หลังตาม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 
ใครตามอ่ะ
ไอ้แบงค์
หลังตาม
Five minutes later.
รอบที่แปด
เฮ้ยไอ้แบงค์มาแล้วมันมาแล้วแบงค์
เอาเอาคีย์ไปขายดาบ
พี่เรื่องอ่ะพี่นี่รอดอีกแล้วเหรอวะ
เอ๊ะกูข้างหน้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วนิ่งๆเลยนิ่งๆเลยอ่ะ
ข้างในอยู่ข้างในไว้อยู่ข้างในไว้อยู่ข้างใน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 เลย
เจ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 
จะโดนสิบล้อ
ไม่ใช่เหี้ยเกมมันเละ <laughs> มันมันมันเรียกมานะ
ไอ้เหี้ยไม่
เก็บ
พร้อมเมืองมึงอ่ะไปไหม สิบล้อมาแล้วสิบล้อมาแล้ว
มาแล้วนะ
ไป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 หลังไปหลังภูเขาที่เดิม
มาแล้วนะเผื่อไม่รู้
ผีอ่ะ
เฮียผีมาผีมา
อย่าหลอกอย่าหลอกกูเลยอย่าหลอกกูเลย ใครตายไม่มีใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่
แน่ใจไม่มีใครตายใช่ไหม
ตาย ล้อมาไม่ใช่กูคนแรกที่ตายอ่ะ ไอ้แบงก์ก็ไอ้เฟรมอ่ะแค่นั้นเลย
สวัสดีครับ
ยังไม่ผ่าน
เอะอะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อไอไอสิบล้อนั่นไง้
โอ ก็แบบก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะแค่หัวใจกับวายอ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะกูกู ไม่กรี๊ดเลยสักนิดอ่ะแค่นั้นอ่ะไม่เท่าไหร่
เออจริงๆนะผีมาโกโก้กลัว มาแล้วนะเผื่อไม่รู้
ผีอ่ะ
เฮียผีมาผีมา
อย่าหลอกอย่าหลอกกูเลยอย่าหลอกกูเลย
ล้อมาไม่ใช่กูคนแรกที่ตายอ่ะ ไอ้แบงก์ก็ไอ้เฟรมอ่ะแค่นั้นเลย
พ่อมันโอ้ดีนะ
เฮ้ยเหี้ยนะ
ดีนะก็อยู่ใกล้เหี้ย
ตายคนแรก ตายอีกแล้ว
ไม่ใช่
ลงมาเรื่อยๆเลย
ตามตามพี่มาดิ
ข้างหน้าข้างหน้า
พี่พี่เชื่อผมพี่พี่เชื่อผมพี่เชื่อผมไม่ต้องเชื่อแล้วพี่หนี พี่
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะแค่หัวใจกับวายอ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะกูกู ไม่กรี๊ดเลยสักนิดอ่ะแค่นั้นอ่ะไม่เท่าไหร่
เออจริงๆนะ
พี่ซันนี่อย่าอย่าตัดตอนที่ผมด่าลุงออกนะ
อืม อืม